ตัวมันใหญ่ๆน่ะนะ เดี๋ยวใส่นี่ไปก่อน โอ้ยมาได้ติดโอ้ น้องที่เขาเที่ยงน้ำกันครับมื้อนี้ บ่ได้จีปลาบ่ได้ต้มปลาดอกครับบ่มีเครื่อง เลยไป สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ก็วันหยุดออกมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม นี่ครับมื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศครับ วางเบ็ดจักมือครับผมออกมาหา ปักเบ็ดหว่านแหอยู่ทงหน้าครับผม จุดนี้ก็อยู่สุพรรณครับผมอำเภอสองพี่น้องครับ ครับก็มากางเต็นท์ตั้งแคมป์นอนอยู่นี่แหละครับผมพี่น้อง ครับ จุดไผจุดมันครับพี่น้อง <laughs> แต่ฝุ่นก็มีครับ มื้อนี้ลมเย็นนะครับพี่น้องลมพัดเมื่อคืนน่ะโลด ครับ ทีมงานก็ออกไปใส่เบ็ดครับผมก็นอนเฝ้ารถอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ครับถ้าลุ้นกันยามเช้าครับตอนยามเบ็ดครับพี่น้อง นี่ก็ดึกแล้วครับประมาณห้าทุ่มแล้วครับ ก็สิได้เวลาพักผ่อน ครับพี่น้องนี่ทีมงานว่า ได้เอียนมาตัวหนึ่งครับผมนี่ ใส่งามเลยครับ เออตัวเดียวออมแสบเลยครับเนี่ย พัดอิ่มเลยตัวเดียวเนี่ย ครับถือเบ็ด ผมก็นอนเฝ้ารถอยู่นี่ครับบ่ได้ไปย่ำน้ำเขา ไปย่ำมาให้ครับ ครับใส่งามเลยครับอะไรตัวนี้ อืมตานตายเลยครับเนี่ย มันมันแล้วครับวันนี้ นี่ครับห้องนอนผมวันนี้ครับพี่น้อง เปียทหารเช่นเดิมผม ครับพี่น้องนี่ก็มาถึงจุดที่สิกัดด่างแล้วครับผม อ่าที่ทำการไล่ปลากันครับไล่ปลาแล้วก็กัดด่างครับ บู๊ไหลมาแต่ไกลๆผมครับปลาปักตบ งานเขาแล้วครับพี่น้อง โอ้บ่ได้เบิ่งครับผมเนี่ยเขาเจ้าดักงูไว้อยู่นี่เนี่ย ผมก็ไล่มาอย่างดีเลย ไล่แล้วก็กัดด่างแล้วพากันลื้อบัดนี้ ลื้อแล้วก็ย่างว่ามาตำมางูเขาเจ้าเขาเจ้าใส่ไว้อยู่นี่ผักตบมันปิดไว้มันมองบ่เห็น โอ้เซ็งเลยครับพี่น้องสำไลปลาเขางูเขาเจ้า อืมไล่มาแต่ผุนไล่แล้วก็กักนี่ครับ กักนี่ที่นี่ว่าสิลื้อปลานี่ล่ะ ผลปรากฏว่างูเขาเจ้าปิดไว้มันบ่เห็น มันเอาอันหยังปกไว้หมดครับผมก็บ่ฮู้นะ งานเขาเลยบัดนี้ เสียเที่ยวเลยบัดนี้ลื้อจนเมื่อยอู้ย สะด้านผักตบออกว่าสิลื้อผักตบตัวนี้ออก เซ็งเลย ครับพี่น้องนี่ก็ย้ายหมายมาอีกจุดหนึ่งครับผม ว่าสิลงจุดนี้แหละครับคลองนี้ล่ะ มาลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มบ่คลองนี้
โอ้ยคนเดียวตาเดี๋ยวพยาบาลเลยตาเต่าเลยไปย่ำใจ
โอ้ยหมาน่ะแต่เต่าตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง เอาเลขบ่
ตายดีเลย
ฮะตะบันจะสิเอาเลขบ่ ฮะเอาเลขบ่เนี่ย
นะ
สิเอาเลขบ่ เอาเลขได้เต่า โอ้สิได้ตัวใดเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> งวดที่แล้วเพิ่นได้ครับเพิ่นก็ถืออยู่ครับเพิ่นเอาได้เต่านี่ล่ะ จักสิได้ตัวใด
โอ้หนางามดิ
อืม
หนางามเด้อว่าแม่นเต่าบ้านนี่แถวอีสานนี่เต่านี่
เต่าหยังเต่าสุพรรณ
หนางาม
หรือว่าเต่าง่อยบ่ <laughs>
บ่แม่นเต่าง่อยนี่มันเต่าแก่เลยล่ะเด้อ
บ่โอ้ดึกดำบรรพ์เลยเนาะ
เต่าง่อยสกล
อ่าโอเคโอเค ไปหว่านแหต่อครับพี่น้อง
งาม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 เต่าตัวนี้งาม
ครับก็กัดด่างแล้วแล้วก็ จักสิคือบ่ครับพี่น้อง เบิ่งทรงบ่ค่อยผ่านปานใดดอก <laughs> บ่ทันเห็นตัวงามขึ้นเลย พี่น้องเบิ่งเซียนเพิ่นหว่านแห โอ้ หว่านงามแท้ สู้แล้วบ่ โอ้โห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 ว่าแต่เพิ่นเว้าเล่นตัวนี้ ใส่กระสังข่อยเด้อคือบ่มาใส่ตัวมันใหญ่ๆนั่นน่ะ เดี๋ยวใส่นี่ไปก่อน โอ้ยว่าแต่สิบ่ได้
อ่า
<laughs> สองตัวโลอีหลีตัวนี้ เดี๋ยวบ่บ่เห็นทรงบ่มีเป็นแต่มีปลาบ่อนพ่อเมียด
โอ้ผมบวช
เนาะบ่อนเนาะว่าทันได้เมื่อย
อืม
สู้อยู่บ่ว่าหำทางพุ่น โอ้ย เจ้าของนามาแล้วบ่ สู้นี่แล้วบ่มาเบิ่งหัว
โอ้ย อะไรวะปลาทิ้งหน่อย โอ้ปลานี้น้อย
สู้มาหันน่ะบ่
นี่แหละ
บ่คือว่าตัวน้อยก็มองหันน่ะน้อยหนึ่ง
น้อยตัวน้อยก็มีตับโตได้
ก็มีอ๋อหลายตัวเลยตัวซั่นน่ะ เดี๋ยวมันงุ่มหน้าด่างบ่พอหยังเลย
เออเออ
มันมาตัวนี้โอ้ โอ้ยโยนโยนก็โยนซะลงน้ำมาเด้
ตะวันมาแม่
ไปอีกเอิ้นเพิ่นเพิ่นกำลังเอาเอาเหล็กทำเตาอยู่
มาแม่ พี่ตะวัน
โอ้โหโหโห บ่น้อยเด้เนี่ย
มากันหน่อยนึง
เอากระสังตัวเดียวเอากระสังตัวนั้นมาใส่เปลี่ยนกระสังใหม่ โอ้ยบ่น้อยน้อยหนึ่งเกือบซ้ำกันล่ะ สองตัวนี่ก็เกือบโลนะ
เออ
เปลี่ยนกระสังกัน ถุงปลามาใส่ใหม่ โอ้ อ่า ควมกันบ่ โอ้ย ควมใหม่ตัวนี่
ฮะ
ไม่
ปลา คนบ่มามันมาบ่
มันมันบ่มีเพราะว่ามันบ่มานี่หว่า
อันนี้ นิดหน่อย มันนิดหน่อย
เอ้อมาแล้วบ่เนี่ย มาหยังนำบ่เบิ่งเต่าบ่
ฮะ
ย่านเต่าเสียบ่
โอ้ย
ย่านเต่าเสียบ่
งายของบางงางเนี่ย แลบลิ้นใช่แลบ
โอ้ยเก่งหน่อยหลุด
โอ้ย
ย่างมาอีกย่างมาลึกย่างมาใกล้ๆนี่ว่านมาฮอดเกือบฮอดกระซังข่อยนี่
ไก่เนี่ย
ไอ้ดอกส่ำนั้นน่ะ โอ้ยคือว่านแตกงามแท้ โอ้ยอยากอายเด้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกก็ได้เดี๋ยวตัดออกก็ได้ฉากเนี่ย
อืม โอ้ย
เนี่ยบ่งุ่มก่อนบ่
ฮะ
บ่งุ่มบ่
คุณยัว
อุ้ยปัญหาอันพ่อ
โอ้พูดว่าเราหน้าตามันยังมาได้อยู่
โอ้ยห่าวก็บ่ถือดอกแหบ่มีเผา
แม่น
เจ้าก็ได้เนาะ <laughs>
อะ
จบได้บ่วะ
กลัวมันหนาวแล้วเด็ก ข้ามันแดงแล้วเด็กหนาว ตอนนี้ที่ที่เลย เฮ้ย ตอนที่ที่ที่เลย
อืมตั้งกล้องผิดทางว่ามันย้อนแสงนี่
จอบร่มแท้
วาน อืมจะจอนี่ละ
เมื่อไหร่จะถึงสัน
อืมได้ยินเสียงแกล้งหันน่ะเฮ็ดหยังล่ะน่ะ ลอยอีกแล้วลอยเปียกอีกแล้ว
ออกครับ
ไปหยังอ่ะ
ไปลูกปลานิ่น
ปลา
มีตัวงามเลยโอ้ยป่าก็ได้ มีหลายครับว่ามันเนี่ย เก่งหน่อยครับพี่น้อง ผ่านเลย โอ้ยมันนี่มาหาปลาหน่อยดอกมันนี่
มาหาป่า มาหาป่า
อืมเก่ง โอ้ยหวานแห <laughs> โอ้ยพยาบาลวานกับใครวะ โอ้ยอยากอายดิอยากอายดิ ตาย <laughs> โอ้ ข้างหักแต่ <laughs> กาหมุนหนาด่างเลยตัวนี้ ทันบ่นอนี่โดนละ
เขาใกล้เนี่ยแหละ
นี่แหละครับเมนูเที่ยงมื้อนี้ครับผม สั่งอาหารสำเร็จรูปมากินครับบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกิน บ่ได้เตรียมเครื่องเตรียมหยังมาเลยปลาก็บ่ได้จี
สั่งแกร็บ
อืม สั่งเก็บมาส่งอยู่ทุ่งนา <laughs> มื้อนี้ลมมันแรงครับผมบ่บ่กล้าดังไฟครับย้านมันไหม้ปลาเขาเพิ่นเขาเขาเจ้าใกล้สิเกี่ยวแล้ว เลยเอาอาหารสำเร็จรูปมากินนี่ครับ มามาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันครับผมปลามื้อนี้ก็บ่ค่อยผ่านมาไหนครับ ได้พอกินนี่ล่ะมื้อนี้บ่คือสุดเทื่อสุดเทื่อมาได้หลายครับ ล่ะมารับบรรยากาศอยู่ทุ่งนานำกันครับผมพี่น้อง ครับ ฝั่งนี้ข้าวเขียวฝั่งนี้ข้าวใกล้สิเกี่ยวแล้วครับเนี่ย ครับ ครับนี่ก็บ่ายแล้วครับพี่น้องว่าเก็บของเรียบร้อยแล้วครับว่าสิกลับแล้วครับ
เขาให้ข่อยด้วยล่ะ
เขาบอกว่าบอกมาแล้วโอ้ยผมบ่หายดอกจะร้อยเอ้ยก็ปักก็หันแล้วว่าซั่น
นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ปลาเนี่ยโอ้พอได้กินอยู่แล้วครับผม ใส่เบ็ดก็ได้หาหกตัวเนี่ยล่ะทั้งเอียนทั้งปลาคอคอกับคอหน่อย
โอ้เอียนที่ได้เอียนเอียนเนี่ยถ้าไม่ทำจะไปส่องฮิตเทอแรกได้เลยเลย
มาขึ้นมานี่ มันได้จากตัวมาเบิ่งมึง ได้ลังโฟมอีก
โอ้เรือโฟม
อยู่ประมาณ สามสี่โลนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ พอได้ บ่ขาดปนเนาะครับ นี่เป็นนี่สองตัวก็ได้ต้มหนึ่ง นี่ก็ปลาคอกับเอียนมีได้ลังโฟมอีก สามสี่โลนี่ก็พอได้กินแล้วล่ะมื้อนี้สรุปยอด ถือว่ามารับชมบรรยากาศกันครับพี่น้องปลาก็ได้บ่หลายดอกมื้อนี้บ่คืองวดก่อน แต่ว่า มื้อนี้ก็บ่หลุด บ่หลุดปนดอกมื้อนี้ ทั้งออมทั้งปนแล้วทั้งต้มนี่นี่
เนื้อปลาติดจ้วนะ
หลายคาบอยู่ดอกครับ โอเคครับพี่น้องก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับผม มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มื้อนี้ก็มารับบรรยากาศล้วนๆครับมื้อนี้ ลมเย็นมื้อคืนนรด สวัสดีครับ